สวัสดีครับ ผมนายกฤษณพงศ์รุ่งแสงจากภาควิชาชีวเคมีครับ งานวิจัยที่จะนำเสนอนี้คือ การโคลนและลักษณะสมบัติของโปรตีนต้านจุลชีพจากหอยทากสยาม Cryptozoona siamensis ครับ การดื้อยาปฏิชีวนะเป็นปัญหาทางสุขภาพที่รุนแรงในปัจจุบัน ดังนั้นการรักษาด้วยยาต้านจุลชีพชนิดใหม่ๆ จึงมีความจำเป็นอย่างเร่งด่วน ในงานวิจัยนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อค้นหาโปรตีนต้านจุลชีพจากหอยทากสยาม Cryptozoona siamensis ซึ่งเป็นหอยทากบกที่พบได้กระจายทั่วไปในประเทศไทย อาศัยอยู่ในบริเวณที่มีความชื้นสูง มักจะต้องเผชิญกับจุลชีพก่อโรคมากมาย จึงจำเป็นต้องผลิตโปรตีนต้านจุลชีพเพื่อป้องกันตัวเองจากจุลชีพเหล่านี้ จากการทดลองด้วยวิธี Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction ของยีนที่เกี่ยวข้องกับโปรตีนต้านจุลชีพ พบว่าสามารถเพิ่มจำนวนยีนอะคาซินจาก cDNA ที่ได้จากเนื้อเยื่อแมนเทิลของหอยทากสยาม โดยที่อะคาซินเป็นไกลโคโปรตีนที่มีฤทธิ์ต้านจุลชีพ มีโดเมนอะมิโนออกซิเดสเป็นบริเวณที่สำคัญ ลำดับนิวคลีโอไทด์บางส่วนของอะคาซินจากหอยทากสยาม มีเปอร์เซ็นต์ความเหมือนถึง 97.6% เมื่อเปรียบเทียบกับอะคาซินในหอยทากยักษ์แอฟริกัน Lissachatina fulica แสดงให้เห็นว่าอาจมียีนอะคาซินในหอยทากสยามเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังสามารถระบุยีนมาซินในหอยทากสยาม จากการวิเคราะห์ด้วยวิธี RNA sequencing ซึ่งพบว่ามีความอนุรักษ์ของลำดับกรดอะมิโนณตำแหน่งกรดซิสเตอีน 8 ตำแหน่ง ทั้งนี้มาซินจากหอยทากสยามมีเปอร์เซ็นต์ความคล้าย 57.7% เมื่อเปรียบเทียบกับไฮดรามาซิน 1 จากไฮดราวัลการิส และเมื่อทำการวิเคราะห์โครงสร้างโดยวิธี Homology Molecular Modeling อาศัยไฮดรามาซิน 1 เป็นโครงสร้างต้นแบบ พบว่าโครงสร้างสามมิติของมาซินทั้งสองมีความใกล้เคียงกันมาก จึงอาจคาดการณ์ได้ว่ามาซินจากหอยทากสยามน่าจะมีสมบัติต้านจุลชีพคล้ายกับไฮดรามาซิน 1 อย่างไรก็ตามจากผลการทดลองดังกล่าวจำเป็นต้องทดสอบฤทธิ์ต้านจุลชีพของอะคาซินและมาซินจากหอยทากสยามต่อไป ขอบคุณครับ